จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ก็คือเป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอแล้วก็มีประเด็นใหม่เกิดขึ้น หรือว่ามีการต่อเนื่องจากประเด็นเก่านะครับที่นำเสนอไปแล้ว เมื่อวานนี้ผมได้เมื่อตอนบ่ายเมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงประเด็นที่ครูบางคนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้างานนะครับ สี่ฝ่าย ห้าฝ่าย มีหนำซ้ำยังต้องรักษาการเป็นผอ.ด้วย เนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มีนักเรียนเพียงแค่ สี่สิบ คน และก็มีครูเพียงแค่ สอง คน และก็เป็นข้าราชการเพียงแค่คนเดียว คนที่เป็นข้าราชการก็เลยได้รับการแต่งตั้งนะครับ จากกลุ่มงานให้ เอ่อ เป็นผู้ที่รักษาการนะครับ ผอ.และก็เป็นหัวหน้างานอีกหลากหลาย <laughs> ตำแหน่งครับ ประมาณ สี่ห้า ตำแหน่ง แล้วก็ แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากครับ มาวันนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกเช่นเดียวกันครับ เนื่องจากว่าบางท่านนี่คือไม่เข้าใจโครงสร้างของวงการศึกษาครับ ก็จะแสดงความเห็นโดยที่ปราศจากความรู้ทีนี้ครับ ผมก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าประเด็นนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ ผมขอเริ่มต้นจากสื่อก่อนนะครับ คือมีโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ อยู่ที่จังหวัดลำพูนครับ เขามีการประกาศรับสมัครครูอัตราจ้าง แต่ว่าให้เงินเดือนเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ในขณะที่ทางด้านคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็จะมองว่าทำไมค่าจ้างขั้นต่ำก็วันละ สามร้อยห้าสิบ นี่ครับ เดือนหนึ่งก็น่า เดือนหนึ่งก็เรียกว่าน่าจะประมาณ แปดพัน เก้าพัน แต่ว่าทำไมจ้างครูเพียงแค่ หกพันห้าร้อย แล้วจะมีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับ ก็เลย ก็เลยกลายเป็นเรื่องดราม่าครับ บนโลกออนไลน์ทันที หลังจากที่เพจสมัครงานสอบราชการครับ ได้มีการโพสต์ข้อความถึงการรับสมัครครูอัตราจ้างของคุณครูประถมโรงเรียนวัดต้นโชคครับ ซึ่งมีเงินเดือนอยู่ที่เพียงแค่เดือนละ หกพันห้าร้อย บาท ซึ่งหลังจากทางเพจได้มีการเผยภาพดังกล่าวออกไป ก็มีลูกเพจคนหนึ่งได้เขียนข้อความระบุว่า คือคนที่เห็นเพจนะครับ และก็ไปแสดงความเห็นทีนี้ครับ บอกว่าเด็ก เด็กสมัยนี้เงินเดือนน้อยทำบ่น เงินเดือน หกพันห้าร้อย ก็ไม่น้อยนะ ตอนสมัยฉันเงินเดือนแค่ สองพันห้าร้อย บาทเอง และก็คนอื่นๆก็ยังสามารถอยู่ได้เลย ไม่เห็นมีใครบ่นเหมือนเด็กสมัยนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดมานานแล้วนะ ผมเองบรรจุครั้งแรก ก็เงินเดือนเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท ค่าครองชีพอีก สองร้อย บาทครับ รวมเป็น สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทครับ แต่ก็ยังสามารถผ่อนมอเตอร์ไซค์ได้อยู่ครับผม <laughs> นะครับ ยังสามารถซื้อทีวีซิงเกอร์ ซื้อตู้เย็นซิงเกอร์ให้พ่อแม่ได้อยู่นะ สมัยก่อนยังผ่อนได้เพราะว่าแต่ก่อนนี้ซิงเกอร์เขาให้ผ่อนเดือนละห้าร้อยครับผม และก็มีข้อความตามมาบอกว่าอย่าลืมเป็นครูเพื่ออะไรเพื่อเงินหรือนะครับหรือเพื่อสอนเด็กๆให้มีความรู้ดีแค่ไหนที่รัฐเขาเปิดรับสมัครอัตราจ้างแทนแทนที่จะขอบคุณโรงเรียนหรือรัฐบาลจ้างงานแต่กลับมาด่านะครับคือมีคนไปแสดงความคิดเห็นและก็มีคนนี้ไปแสดงความคิดเห็นด้วยทีนี้ครับ อ่า ก็เลยเป็นเรื่องทีนี้ครับเป็นเรื่องครับ และก็ยังมีข้อความบอกว่าถ้าเผื่อเลือกงานแบบนี้ก็ตกงานกันอยู่ต่อไปละหนูเอ้ยหรือไม่ก็ให้ไปเลี้ยงควายแน่คำพูดนี้เสียดสีรุนแรงด้วยครับ นะฮะ และก็ยังมีข้อความตามมาอีกทีนี้ครับ ชีวิตเด็กพวกนี้เชื่อเถอะไม่มีวันเจริญหรอกเขาก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาสมัครด้วยซ้ำถ้าพากันมาเลือกงานก็จงตกงานกันต่อไปเถิดหนูเอ้ยหรือไม่ก็ให้พ่อแม่ซื้อควายและก็ให้ไปเลี้ยงควายฉันเคยผ่านมาหมดแล้วถึงฉันจะเป็นครูเกษียณก็เถอะนะแสดงว่าเป็นครูที่เคยเป็นครูมาก่อนแล้วก็เกษียณ หลังจากที่ข้อความดังกล่าวนี้เผยแพร่ออกไปนะครับก็ได้มีชาวโลกออนไลน์ครับน่ากระเฮียนกระหือรือครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับโดยส่วนใหญ่เห็นว่าอัตราเงินเดือนดังกล่าวนี้น้อยมากครับสำหรับอาชีพครูที่ต้องมอบความรู้และก็สั่งสอนเด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติครับมันจะกลายเป็นอนางอไหมถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งแม้แต่เงินเดือนของยามรักษาความปลอดภัยลูกจ้างพม่าเงินเดือนก็ยังมากกว่าอีกเหมือนครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ พอมีเหตุการณ์ขึ้นมาเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับมันก็กระทบถึงองค์กรของเขาก็คือโรงเรียนดังกล่าวครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็ ต้องไปติดตามนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงจ้างน้อยเพราะอะไรครับเงินเดือนต่ำเหลือเกินนี้เพราะอะไรครับ ก็เลยทำให้โรงเรียนจำเป็นต้องมีการชี้แจงในประเด็นนี้ครับโรงเรียนนี้ก็คืออยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับแจงดราม่าครับรับสมัครครูเงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทนะครับเงินจากเงินผ้าป่าที่มันนำมาถวายวัดด้วยครับนะ อ่ะ ดูกันทีนี้ครับ โรงเรียนที่เป็นต้นเรื่องนี้ก็คือโรงเรียนวัดต้นโชคครับ นะฮะวัดต้นโชคจังหวัดลำพูนนี่ผมเองก็เพิ่งกลับมาจากลำพูนนะฮะ โรงเรียนวัดต้นโชคจังหวัดลำพูนแจงดราม่ารับสมัครครูอัตราจ้างเงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทส่วนใหญ่นะครับ มาด้วยใจครับ โรงเรียนจ้างเองแล้วก็นำมาจากเงินผ้าป่าที่คนมันนำมาถวายวัดครับซึ่งก็มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อ หาครูมาช่วยสอนเด็กครับเพราะว่าครูไม่เพียงพอนี่ต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะครูไม่เพียงพอครับจำเป็นครับจะต้องมีคนเข้ามาช่วยสอนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีนี้ครับว่ารายละเอียดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โดยทางด้านไทยรัฐครับได้ติดตามเรื่องนี้บอกว่าจากกรณีโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนนะครับเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นครูอัตราจ้าง ตำแหน่งครูผู้สอนระดับประถมศึกษาวิชาเอก ทุกสาขาวิชาเอกทางการศึกษาครับจำนวนหนึ่งอัตรา คือครูประถมนี่คือ ไม่ว่าคุณจะจบสาขาอะไรมาครับคุณต้องสอนทุกวิชาครับ ไม่ว่าจะถนัดหรือไม่ถนัดแต่ว่าต้องสอนทุกวิชาต่างจากครูมัธยมนะครับเขาจะมีการแยกตามวิชาเอกครับอันนี้คือจบเอกอะไรมาก็ต้องสอนเหมือนกันทุกวิชานะครับในชั้นประถมอัตราเงินเดือนก็ หกพันห้าร้อย บาททำให้เกิดกระแสถกเถียงว่ามีความเหมาะสมหรือไม่และก็มีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ทั้งรู้จริงไม่รู้จริงครับจำนวนมากครับ ก่อนที่จะมีการแชร์ข้อความจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่อ้างว่าเป็นครูเกษียณและก็ข้อความเหมือนกับที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อครู่นี้จากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับที่บอกว่าเด็กสมัยนี้เงินเดือนน้อยทำเป็นบ่นเงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทไม่น้อยนะตอนที่ฉันรับราชการครั้งแรกก็เงินเดือนเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทและก็คนอื่นๆก็เหมือนกันก็ยังสามารถอยู่ได้ไม่บ่นเหมือนเด็กสมัยนี้ครับ และก็หลังจากนั้นนะครับก็มีคนในโลกของโซเชียลมาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงครูที่เงินเดือนน้อยเกินไปอาจจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษานะครับอย่างที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่ครับ ทีนี้เราไปดู ไปดูป้ายชนิดหนึ่งนะป้ายที่เขาเนี่ยฮะ นี่ครับ อันนี้คือป้ายที่เขาได้มีการนำเสนอนะครับ โรงเรียนวัดต้นโชคจังหวัดลำพูนรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นครูอัตราจ้างตำแหน่งครูผู้สอนระดับประถมศึกษาเงินเดือน หกพันห้าร้อย บาท สิทธิพิเศษหากทำงานครบสามปีสามารถสมัครสอบครูกรณีพิเศษได้ครับ ตรงนี้แหละครับคือหัวใจที่เป็นตัวจูงใจทำให้คนไปสมัครเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังขยายความให้ครับ ล่าสุดนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนวัดต้นโชคครับจังหวัดลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับไปพบกับพระธินกรทินวโรอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับเป็นรองเจ้าวาดวัดต้นโชคพร้อมกับนำผู้สื่อข่าวไปดูการเรียนการสอนของโรงเรียนก่อนจะเปิดเผยบอกว่า โยมนักข่าว คือโรงเรียนวัดต้นโชคนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะโยมนะ มีเด็กนักเรียนเพียงแค่ห้าสิบแปดคนแต่ก็โชคดีหน่อยนึงว่ามีครูห้าคน แต่ว่าในห้าคนนี้ก็เป็นข้าราชการเพียงแค่สองคน ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นครูอัตราจ้างที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขาจ้างมาให้หนึ่งคน และก็มีครูอัตราจ้างที่โรงเรียนจ้างเองอีกสองคนโดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นป หก สำหรับเรื่องกระแสดราม่าที่เรื่องราวของการรับสมัครที่โยมนุพรกล่าวไปเมื่อครู่นี้ โดยส่วนตัวก็ยอมรับว่าเงินเดือนนี่น้อยกว่าวุฒิการศึกษาเพราะว่าปริญญาตรีก็ต้องเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าครูอัตราจ้างที่รับมาส่วนใหญ่นะโยมนะก็จะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียง อยู่ต่างอำเภออยู่ต่างจังหวัดอยู่ใกล้เคียงกันครูเหล่านี้ก็มาสอนเด็กด้วยใจรักในอาชีพครู และก็เป็นการสะสมเวลาเพื่อไปสอบเป็นข้าราชการครูด้วย ส่วนเงินที่นำมาจ้างครูอัตราจ้างนั้นก็เป็นเงินจากผ้าป่าที่ชาวบ้านและก็ญาติโยมเขาและก็ศิษย์เก่ามาร่วมกันถวาย ซึ่งแต่ละปีก็ได้มาจำนวนจำกัดนะโยมเอ้ยแต่ว่าทางโรงเรียนก็มีความจำเป็นต้องจ้างครูอัตราจ้างมาช่วยสอนเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของเด็กนักเรียน ทั้งนี้โรงเรียนขนาดเล็กส่วนใหญ่ก็เหมือนกันทั่วทั้งประเทศ อย่างที่เป็นข่าวนะครูสองคนเด็กสี่สิบคนนะที่บอกว่าจะลาออกนะครับก็คือว่า จำเป็นต้องจ้างครูแต่ก็เงินเดือนค่าจ้างก็ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับศักยภาพของการหาเงินมาจ้างว่า แต่ละโรงเรียนนี้มีศักยภาพกี่มากน้อย คนไหนที่มีศักยภาพมากก็จ้างสูงหน่อยนึงถ้าเผื่อมีศักยภาพน้อยก็จ้างน้อยหน่อยนึง หากในอนาคตทางวัดหาเงินได้มากกว่านี้ก็จะช่วยกันพิจารณาเรื่องของเงินเดือนของครูอัตราจ้างต่อไปแต่ว่าปัจจุบันโยมอาตมายอมรับว่าจ้างได้แค่นี้จริงๆเดือนละ หกพันห้าร้อย บาท ทีนี้คำถามถามว่าแล้วทำไม เมื่อเงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทคนที่จบปริญญาตรีจึงยอมเป็นครูอัตราจ้าง เหตุผลเป็นเพราะว่านะครับ เขาต้องการสะสม เวลาครับถ้าเผื่อเป็นครูอัตราจ้างอยู่สามปีนะครับครูเหล่านี้จะมีสิทธิพิเศษครับคือสามารถสอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วยได้ ใน แท่งของคนที่เป็นครูอัตราจ้างด้วยกันครับ ในแต่ละเขต ในในแต่ละจังหวัดครับ ก็จะสอบเฉพาะแล้วก็คู่แข่งจะมีจำนวนน้อยครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเขาไปสมัครสอบใน แท่งทั่วไปมาว่ารับสมัคร นะทั้งจังหวัดนี่ครับและมีคนมาสมัคร ใครๆก็สามารถสมัครได้ในเอกนี้นะครับคู่แข่งจะมากขึ้นโอกาสก็ได้น้อยลงแต่ว่าถ้าเผื่อบังเอิญว่าเขาเป็นครูอัตราจ้างสามปีเขาจะสอบมีคู่แข่งเอกเดียวกันนี้จำนวนน้อยลงโอกาสได้ก็มีมากขึ้นและก็เป็นการฝึกฝนประสบการณ์ของการสอนด้วยแล้วอีกอันนึงก็เป็นการช่วยเหลือโรงเรียนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่อำเภอนั้นตำบลนั้นนะครับก็เป็นการช่วยเหลือบ้านเกิดของตนเองด้วยนี่คือเหตุผลว่าทำไมครูเหล่านี้นะครับจึงได้เสียสละไปเป็นครูอัตราจ้างทั้งที่เงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทนี่คือเขาได้ประโยชน์ตรงนี้ครับแต่ว่าแน่นอนการที่จะทำอย่างนี้ได้โรงเรียนนะครับจะต้องแจ้งเขตพื้นที่ว่ามีความประสงค์จะรับครูอัตราจ้างนะครับเอกอะไรนะครับ จำนวนเท่าไหร่ ถ้าเผื่อบังเอิญว่าโรงเรียนไม่ได้แจ้งให้เขตพื้นที่การศึกษาได้รับทราบนะครับแล้วจู่ๆครูคนนี้จะไปอ้างว่าตัวเองเป็นครูอัตราจ้างสอนอยู่ที่โรงเรียนนี้มาสามปีแล้ว ทางเขตพื้นที่ก็สามารถที่จะปฏิเสธได้ <coughs> เพราะฉะนั้นผู้บริหารโรงเรียนนะครับจะต้องเข้าใจหลักเกณฑ์ตรงนี้ครับคือถ้าเผื่อท่านต้องการเปิดครูอัตราจ้าง จ้างเองของโรงเรียนครับท่านต้องแจ้งไปที่ผอ.เขตว่าโรงเรียนของท่านมีความประสงค์ที่จะรับครูอัตราจ้างจำนวนกี่คนเอกอะไรวุฒิอะไรนะครับพอแจ้งอย่างนี้ก็จะเป็นการช่วยทำให้ครูอัตราจ้างเหล่านั้นได้รับสิทธิโควต้าพิเศษในการสอบเป็นสอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วยได้ต่อไปครับถ้าเผื่อไม่แจ้งก็ถือว่าขาดคุณสมบัติครับอันนี้ผมเองบังเอิญว่าเป็นกสจ.อยู่นะครับก็เจอปัญหาบางพื้นที่ก็เจอปัญหานี้ครับคือครูอัตราจ้าง บังเอิญว่าโรงเรียนไม่ได้มีการแจ้งเขตพื้นที่ครับก็เลยทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะสมัครสอบในโควต้าพิเศษที่ว่านี้ครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังในเช้านี้ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครนะครับ นะฮะถ้าเผื่อใครที่ทำงานราชการมาจนเกษียณอายุราชการแล้วก็ อยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับอยู่อ้อมอแมะนะครับเพียงแค่สองตายายเพราะว่าลูกหลานก็เรียนจบแล้วมีงานทำอยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศอยู่กันเพียงแค่สองตายายก็แนะนำไปเลือกซื้อบ้านครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าก็สามารถจอดรถได้ถึงสองคันด้วยกันครับ เป็นบ้านคุณภาพนะครับเพราะว่าวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนมีการตอกเสาเข็มทุกหลังถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีมีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโตติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับภายในโครงการมีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญท่านสามารถโทรกริ้งกลางสอบถามกับคุณสุนันท์ครับเพื่อไปดูโครงการนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองซอยรุ่งโรจน์ทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อิซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ ซึ่งก็มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross และก็รวมทั้งรถอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี All New Mu X ตัวใหม่ด้วยครับ มีทั้งเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็มีรถนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีดครับ ให้คุณเลือกได้ด้วย แล้วล่าสุดนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเป็น minor change นะครับ นั่นคือเขียนคิ้วทาปากใหม่ครับ เปลี่ยนแปลงภายนอกและก็ภายใน แต่ว่าเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับ มีมีการเพิ่มสีสีเทาให้คุณเลือกด้วยนะครับ เรียกว่าสี dark grey สี grey นะสีเทา สวยงามครับ ล้อแม็กก็ใหญ่ขึ้นนะฮะอย่างเช่นในภาพนี้ก็เป็นกระบะยกสูงนะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับ รุ่น Highlander ครับ นี่ก็สวยงามครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้นะครับที่ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน แล้วก็บุญทริกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาสักนิดหนึ่งครับผม นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือตัว Highlander นะครับ ท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้ทั้ง สี่ สาขาครับ